สวัสดีครับ วันนี้ 12 มิถุนายนนะครับ มา Update Stock ศศอะไหล่กันนะครับ ก็มีเข้าใหม่มา 3-4 ตู้นะครับ ก็ยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็น New Giga ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วเป็นรุ่นหลังคาสูง ตัวนี้สภาพสวยมากเลย <coughs> ดูจากอินเตอร์ยังขาวอยู่เลย ครับ เป็น New เลยนะ New Giga ตัวใหม่ นี่นะครับ อันนี้เพิ่งมาเลยยังไม่ได้ ประกอบอะไรเลยนะครับรื้อมา ตัวนี้จะเป็นคันเกียร์ออโต้
เอาไว้ให้เอกพี่
มาดูเครื่อง เดิมๆนะครับ สวย แล้วก็ดูใต้ท้อง แห้งๆเดิมๆ New Giga กระป๋องน้ำจะเป็นอย่างนี้ จะอยู่หลังเก๋ง เป็นรุ่นใหม่ ครับ เดี๋ยวประกอบแล้วถ่ายรูปให้ดูอีกทีครับเพิ่งมา แล้วก็หัวนี้เป็นซีรีส์7 Euro 5 Euro 5นะตัวนี้ภายในสีดำ ตัวนี้สวยกันชนโครเมียม <coughs> นี่ครับ กันชนโครเมียมด้วยแล้วก็เครื่องนี่ แดงมากเลยแห้งกริบเลย เดี๋ยวไปดูต่อ ตัวนี้ก็ลูกค้าซื้อแล้วเตรียมส่งเย็นนี้ ฟูโซ่นะครับติดเครื่อง 6M60 Common Rail ตัวนี้ใช่ไหมมาใหม่ ตัวนี้เป็นซีรีส์7เหมือนกันตัวนี้เป็นยูโร4แต่งโครเมียมสวยครับตัวนี้ เป็นรุ่นข้างหน้าเปิดได้ด้วยเปิดยืนล้างกระจกได้ เครื่องก็แดงสวย อันนี้กันชนของ New Giga นะ พอดีเอามาแปะอยู่ที่นี่ กันชนของตัว New Giga หลังคาสูงเมื่อกี้นี้ แล้วก็ 3 ชุดนี้จะเป็นฮ่องกงนะครับผมมีทำฮ่องกงด้วย ฮ่องกงตัวนี้จะเป็น FRR 2 ใบปัดหัวเท่าล็อกกี้เดก้า270นะ แต่ว่าตัวนี้จะติดเครื่อง 6HK Common Rail 240 แรงเสื้อดำรุ่นใหม่ นี่ ติด 6HK Common Rail 240 แรง แล้วก็ชุดนี้จะเป็น NPR Robocop 175 ตัวนี้จะติดเครื่อง 4HK Common Rail นะครับ ตัดมาพร้อมช่วงล่างครบเลยคาเครื่องอยู่ 4HK Common Rail ครับ มีมา 2 ชุด นี่ชุดหนึ่งตัดติดเครื่อง 4HK Common Rail มาเหมือนกันครับ เพลาท้ายจะตรงบ้านเราเป็นเพลาท้าย 6 น็อตครับ คานหน้าจะเป็นคานแข็งเหมือนบ้านเรานะ แต่ว่าฮ่องกงจะเป็นดิสเบรกจะเบรกดีกว่าบ้านเรา บ้านเราเป็นดัมเบรก อันนี้มา 3 ชุดเนี่ย พวกเกียร์ 4HK ก็อยู่นี่ เกียร์แหนบหลัง นี่เกียร์ 6HK อันนี้เพลาท้าย 6HK ถังน้ำมัน ถังลม มาครบชุด <coughs> แยกขายนะครับ ใครจะเอาอะไรมาเลือกดูได้ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งต่อครับ นี่เกียร์ New Giga เขียนไว้ เป็นเกียร์ไฟฟ้า 12 เกียร์ low high นะครับ บางคนก็ไปแปลงฝาเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาได้ low high ด้วย ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ 7 บันไดยาวนะ ตัวนี้ ติดเครื่อง AO9C Common Rail มาเนี่ยเป็นเบ้าบันไดยาว 2 คันหน้านะครับ ติด AO9C Common Rail ตัวนี้จะเป็น Euro Five ภายในดำรุ่นใหม่ละครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนิสสันคอนดอร์ยูโร 3 ใบปัดนะครับ เป็นรุ่นฝาวี บางคนก็เรียกฝากระดองปู ตัวนี้ใส่บ้านเราต้องไปหนุนสูงขึ้นหน่อย เพราะว่าญี่ปุ่นจะเป็นใต้ซุ้มท้องเตี้ยนะครับ เป็นเครื่อง 6 สูบกลาง บ้านเราจะเป็น 6 สูบใหญ่ ติดกันชนโครเมียมมาภายในเดิมๆสวยๆส่วนตัวนี้จะเป็นหัว 629 หัวกว้าง หัวปลาดุก ตัวนี้สวยหน่อย หัวสีขาวโครเมียม แต่งเยอะตัวนี้ แต่งทั้งแก้ม กระจังหน้า กันชน แล้วก็โค้งล้อนี่ครับ เพิ่งมาเดิมๆ ยังไม่ทำความสะอาดนะ เนี่ยดูใต้นี้นี่ เลี่ยมกริบเลย ตัวนี้ติดเครื่องด้วย ติด 6M 60 Common Rail ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะ เป็นฝาครอบวาล์วเป็นพลาสติก ปกติจะเป็นอลูมิเนียม ตัวนี้จะเป็นพลาสติกละรุ่นใหม่ครับ ปั๊มลมใหญ่ ดูใต้ท้องนะ เลี่ยมกิฟ มาดูต่อ ตัวนี้เป็นซีรีส์7อีก2ชุด ชุดนี้จะเป็นสีขาวโครเมียม ยูโรไฟ ภายในดำรุ่นใหม่นะครับ แต่งโครเมียมครบเลยสีขาวด้วย นี่นะครับ ตัวนี้จะติดเกียร์ไฟฟ้า 12 เกียร์ low high มารุ่นใหม่ แต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาก็จัดให้ได้นะครับ ทำง่าย เครื่องยังแดงๆอยู่เลย <coughs> ก็ชุดอีกชุดหนึ่งตัวนี้เป็น E13C ซีรีส์7ตัวนี้ก็มีชุดแต่งโครเมียมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นยูโร 4 ภายในสีฟ้าครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า 12 เกียร์เหมือนกันครับ ถ้าลูกค้าจะซื้อเลือกหัวได้เลยแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาก็คุยกันได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ ปิดเครื่องมาเครื่อง E13C ก็เดี๋ยวมีเปิดตู้กันเรื่อยๆนะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้ครับที่ศศ.อะไหล่นะครับ อยู่ศูนย์อะไหล่รังสิตศูนย์ใหม่วงเวียนที่3นะครับ เข้ามาจะเห็นหลังคาสีน้ำเงินแบบนี้ซ้ายมือเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้เพิ่มไลน์ ID @sorsor นะครับ ติดต่ออะไรก็แคปรูปมา เดี๋ยวผมจะลงรูปธรรมดาให้ แล้วก็แคปส่งมาได้นะครับว่าจะเอาหัวตัวนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ขอราคาเนี่ยก็ได้นะครับ ทักมาทางไลน์เพราะว่าบางทีเบอร์โทรผมรับไม่ทัน ขอบคุณมากครับ